อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่และสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย มีเนื้อที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งจุดสามห้า ล้านไร่ ครอบคลุมพื้นที่ สี่ จังหวัด ได้แก่ นครราชสีมา ปราจีนบุรี นครนายก และสระบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ได้รับการประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของไทย และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติจากยูเนสโกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จุดเด่นของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หนึ่ง ธรรมชาติและภูมิประเทศ มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง ประกอบด้วย ป่าฝนเขตร้อน ป่าดิบชื้น ป่าดิบแล้ง ป่าเต็งรัง ทุ่งหญ้า น้ำตก และลำธาร มีสัตว์ป่านานาชนิดเช่น ช้างป่า กวาง เก้ง เสือ ชะนี ลิงกัง นกมากกว่า สามร้อย ชนิด เป็นเทือกเขาสูง สลับซับซ้อนมีความสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด เมตร จากระดับน้ำทะเล สภาพภูมิอากาศเย็นสบายตลอดปีอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ฤดูหนาว เดือนพฤศจิกายน ถึงกุมภาพันธ์ เป็นช่วงที่อากาศเย็นที่สุด ฤดูร้อน เดือนมีนาคม ถึงพฤษภาคม มีหมอกหนาในบางช่วง สอง สถานที่ท่องเที่ยว มีน้ำตกสวยงาม และมีชื่อเสียง เช่นน้ำตกเวสุวัต น้ำตกเหวนรก น้ำตกเหวไซ และน้ำตกกองแก้ว จุดชมวิวที่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ป่ากว้างไกลสุดสายตา ชมวิวพระอาทิตย์ตก และทะเลหมอก เช่นจุดชมวิวผาตรอมใจ จุดชมวิวผาเดียวดาย จุดชมวิวกิโลเมตรที่ สามสิบ ทุ่งหญ้าสิรินธรเป็นทุ่งหญ้าที่กว้างมาก มักพบสัตว์ป่าออกหากิน ยอดเขาร่ม เป็นยอดเขาที่สูงที่สุด ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ โดยสูง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด เมตร จากระดับน้ำทะเล สาม กิจกรรมการท่องเที่ยว เดินป่ามีเส้นทาง ศึกษาธรรมชาติ หลายระดับ กิจกรรม ส่องสัตว์กลางคืน นำชมโดยเจ้าหน้าที่อุทยาน ดูนก และสัตว์ป่า เหมาะสำหรับนักนิยมธรรมชาติ กางเต็นท์พักแรม มีลานกางเต็นท์ให้บริการ ขับรถชมวิวเส้นทางผ่านป่า และทุ่งหญ้า การเดินทางไปอุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่ จากกรุงเทพมหานคร ใช้ถนนมิตรภาพ หรือทางหลวงหมายเลขสอง ผ่านปากช่องแล้วเข้าถนนธนรัตน์ หรือทางหลวงหมายเลข สองศูนย์เก้าศูนย์ รวมระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สมบูรณ์และน่าประทับใจ ทั้งเหมาะสำหรับการพักผ่อนและศึกษาธรรมชาติ